าวไกลเขาก็เห็นแย้งนะ
อืม
แม้จริงๆจะเป็นฝ่ายค้านแต่ก็มองว่าเดี๋ยวการปฏิรูปกองทัพมันจะสะดุดหยุดลงด้วยซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุโฆษกพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าการจะปรับคนนะฮะมาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยถ้าหากยังปรับแบบคำนึงแค่ปัจจัยโควต้าการเมืองคงจะไม่ทำให้ภาพรวมในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลมีประสิทธิภาพนะฮะและกระแสข่าวการให้บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนั้น ก็มองว่านี่เป็นมือทำงานให้พลเอกประยุทธ์นะสมัยที่คอสอชอยึดอำนาจเป็นเพื่อนเตรียมทหารรุ่นยี่สิบกับพลเอกอภิรัชต์หรือบิ๊กแดง นะฮะมาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมแทน ในกรณีนี้เนี่ยคุณพริษฐ์ก็บอกว่าเก้าอี้นี้รัฐบาลเศรษฐาหนึ่งเป็นหนึ่งในตำแหน่งที่ประชาชนเขาฝากความหวังเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะที่รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นพลเรือนและไม่ใช่นายกแม้ที่ผ่านมาก้าวไกลเคยอภิปรายว่าวาระการปฏิรูปกองทัพมีความคืบหน้าน้อยกว่าที่หวังแต่การที่มีพลเรือนมาบริหารกลาโหมก็เป็นวิธีการหนึ่งที่สำคัญในการยืนยันหลักการรัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพนะฮะก่อนจะบอกว่าล่าสุดเนี่ยวันนี้คุณสุทินเพิ่งประกาศว่าจะมีการเดินหน้าแก้ไขกฎหมายอีกสองฉบับนะฮะเพื่อปรับโครงสร้างการบริหารของกระทรวงกลาโหมและกองทัพให้ยืนยันหลักการว่ารัฐบาลพลเรือนอยู่เหนือกองทัพคือถ้ามาปรับครม.เอาจริงๆเนี่ย แล้วเอาคนในกองทัพที่ไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายอำนาจเดิม
อืม
มานั่งเป็นรัฐมนตรี ใกล้ชิดกับคณะรัฐประหารด้วยเนี่ยประชาชนเขาอาจจะตั้งคำถามนะ
อืม
ว่าจะทำให้วาระการปฏิรูปกองทัพและหลักการพลเรือนอยู่เหนือกองทัพสะดุดลงหรือไม่
ด้านหนึ่งเพิ่งจะฟังข่าวดีกันไปใช่ไหมเห็นด้วยสนับสนุนด้วยแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องรอลุ้นกันอะว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมที่ท่านนายกจะไปควบเนี่ยแล้วดึงทหารมาร่วมอีกอะเออมันก็อาจจะทำให้ความฝันของก้าวไกลไม่ถึงฝั่งหรือเปล่าใช่ไหม
อืม ครับ อืม เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วนายกเศรษฐาท่านก็ไม่เคยทำงานในลักษณะนี้
อืม
คือแม้ท่านมานั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมแม้ท่านจะใกล้ชิดกับผบ.ทบ.และผบ.สูงสุดแต่สุดท้ายมือทำงานเนี่ยก็ยังเป็นรัฐมนตรีช่วยหรือเปล่า
อืม นั่นน่ะสิเดี๋ยวรอดูกันนะครับ
เออ